5 นาทีนะเคสตรงของเรา
โคเคนมีสองเคสนะเพื่อนเราอุ้มอยู่
ยกลงให้
เจอเพื่อนมันเหรอเต็มเลย
จุกมึงไม่ศพเหรอ
เออเหมือน
ยิงยางกู
ขอบคุณครับ เฮียขอบคุณครับ
เล่นเขาผีใช่ไหม
ไม่เอาไม่ใช่
ก่อนเลยเดี๋ยวเขาตามไป
มึงไปเล่นก่อนเลย
ขอบคุณครับเฟอร์ สวัสดีครับเฟอร์ ว่าไงครับเฟอร์ เฟอร์
มึงไปเล่นเขาผี
เจอฮอแท็กตรง
มาเต้นอยู่ไหน
OTR นะ OTR นะ
เต้น
OTR ฮอแท็ก
ไม่ใช่กำลังลากเข้าเมืองไปทางบ้านเลส
ตะวิน ตามมาชุบใหม่
ผมดึงตำรวจไว้5 คนผมดึงตำรวจไว้
สวยสวยเก่งมากเก่งมากจุก
แอปอยู่กูหมดอาวันอยู่กูหมด
สุดจุก
เทคต่อกูเทคต่อ
จริงๆเก่งมากเก่งมากลูกจุก
สิ่งที่มันพูดเวอร์ไปอ่ะประมาณ 100%
จริงๆนะอยู่นะอยู่จริงมาพูด
ไฟรถกูทำไมเป็นแบบนี้วะ
หกคน
มันมีขีดตรงนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่เห็นตำรวจอยู่คนเดียวไอ้จุกมันจะฟอร์มเยี่ยมไอ้เล่
เหี้ยหกคน
บางอยู่ไหนละ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวขึ้นไป
เพื่อนเราอุ้มอยู่ทางไหนกันนะพี่
อะไรนะ
อยู่เขาจุกไหนจุก
เขาผี
กลางไอ้จุก
เอาหน่วยเดอฮอแท็กอยู่นะ
แค่ผมเออแล้วพี่แค่ผมเออแล้วนะพี่แค่ผมเออแล้ว
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวแวะถามไหมครับลุง
เอาจบแล้ว
ชุบให้เขาเลยนะชุบให้เขาเลยนะ
บางชุบเลยบางชุบเลย
จะไล่
จบแล้วจบแล้วชุบเลย
เอาไอ้นี่ตีรายวัน
ไฟใหญ่เลยไฟใหญ่พี่ส่งหน่อยพี่
อันนี้จักรพรรดิป้าจักรพรรดิป้ามึงช่วยตอบกูนี้จักรพรรดิป้า
ครับลุง
พี่ปื๊ดเอาไปส่งด้วยพี่ปื๊ดเอาเขาไปส่งด้วย
เคสเลยกี่นาทีออน
วันนี้มีเดโบเว้ย เต๋
ต้องชุบนะ
เอ้ยจบสักทีจัด
จบเกมครับไปจบเกมครับจบเกมแล้ว
อ้าว
เยอะไว้สุดท้ายเกม
ไอ้เหี้ยจุกโคตรโยนอะครับในวอลเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูชื่อมันโดนจับนะทุกคนโคตรโยน
โดนเหรอ
แล้วหนีไปนอนไอ้เจสเพื่อนมึงรู้แผนอยู่
ลุงโยน
เชลิฟเชลิฟอยู่ป่ะเชลิฟ เชลิฟ ไอเชลิฟไปไหนวะ
น่าจะลงรถมาครับ
จุกจุกเยอะจริงเลยเด้อ
อยากถามว่าชีวิตจุกอะตอนเนี้ยสบายดีปะ
มันเกมมาแล้วครับลุงจุกอะ
ไปสมัยที่เหล่ามาลาแอดดอปครับลุง
โอ้ทุกมื้อด้วยครับ
โอ้
มาลาแอดดอปโดยการกินไหที่เหลา
ของกูนี่อาทิตย์ปูหนึ่งนะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งปูถึงจะได้กินนะอันนี้กินทุกวันเลยปะเนี่ยไอจุกอะ
มาเป็นข้าวผัดปูครับลุงที่จุกกินอ่ะ ผัดปูหมูหันอะไรพวกเนี้ยครับ
เอาละทำไมกูไอออนหายไปไหนวะเอาเมื่อกี้นี่หายไปไหนกันอะ
อ้าว
อะไร เมื่อกี้กูเห็นมัน
ศพมันหายอะลุง
อ๋อไป airdrop เหรอเรียกอะไรวะ
อันนี้ไอ้ดับประชาชนครับลุง แต่เล่นได้แต่เล่นได้
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันเจอหน่อยเด้สัตว์ ยากไม่เหมือนเดิมเวท ไม่เหมือนเดิมเวทไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม อ้าว
เวทน้อง โดนแล้วดิ
ไม่เหมือนเดิมเวท มันตี้กันได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้ครับลุงมันโซโล่ครับลุง
มาเวทมา โอเคกูลืมไปว่ากูอยู่ในคุก
อันนี้เราจะต้องคุยที่ไหนครับพี่ ที่นี่หรือว่าที่หน้าทีซีครับจะได้บอกคนอื่นให้
เฮ้ยอวารอนมีคนคุยได้หรือเปล่าครับ
นี่ครับพี่ยูเขายังไม่
อ๋อยังไม่ใช่ไหม
กูลืมไปสัตว์
หน้าทีซีเลยครับ
สัตว์เอ้ยชีวิตน้อยเฮีย ไฟเดียวจบเหรอ ไม่มาตีกันสองแก๊งพอดีไงมันเลยอุ้มกันง่ายครับแต่ถ้ามีบ้านอ่ะจะสุดยอดกว่านี้ ลุงไม่ไปหาเดิมพันกับเวทคู่เอาเฮียอะไรไปเดิมพันกับเวทไปไก่เวทไปท่วงไอเวทหรือไงเฮีย เฮ้ยกูไปเล่น airdrop ได้ปะวะ เฮ้ยกูติดคุกอยู่กูสามารถเล่น airdrop ได้ปะวะ
เล่นได้ครับลุงเล่นได้ครับ
เล่นได้ครับเล่นได้
แล้วยังไงเนี่ยแล้วพวกเราก็ต้องตีกันเองเหรอ
นี่ไงไอเซเว่นลุงไปแล้ว
ลุงก็ไม่ต้องตีอะไรครับเนียนๆไปครับลุง
เฮ้ยฟ้าจะผ่าเหรอ มันมีฟ้าจะผ่าด้วยอ่ะ อ๋อมันมีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
ตายหนึ่ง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 
วิมาเชสัตว์เอาดี
105 thank you.
ชายคนนี้ให้เงินขอทานริมถนน3 เหรียญ จากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะหาที่ที่จะจบ
อืม